สวัสดีค่ะ วันนี้เราว่างเราก็จะมาทำเรซินนะคะ วันนี้ได้แม่พิมพ์เป็นตัวอักษรมา เราจะมาลองทำเป็นพวงกุญแจ เอาให้ตัวเองใช้แล้วก็เอาไปเผื่อๆเพื่อนๆใช้ด้วยนะ เราก็ต้องผสมเรซินก่อนนะคะ อัตราส่วนในการผสมเรซินมันจะมีมาให้2ขวด แล้วก็คือผสม2ต่อ1ส่วนนะคะ เดี๋ยวรอเทเรซินก่อน ถ้าใครมีที่ตวงอะไรก็คือตวงเลยนะคะ จริงๆเรามีแต่ว่าเราไม่ได้ใช้นะคะ วันนี้เราจะกะเอานะคะ ในอัตรา2ต่อ1เนาะ เสร็จแล้วใช้ไม้ไอติมนะคะ คนเรซินให้เข้ากัน เวลาที่มันเข้ากันแล้วเรซินจะกลายเป็นสีใสนะ มีเส้นผมตกอยู่1เส้นขออภัยนะคะ เราก็แบ่งใส่ถ้วยเล็กนะคะ แล้วก็เลือกเรซิน โอ้ไม่ใช่ glitter หรืออะไรตกแต่งที่เราอยากจะใส่เข้าไปนะคะ เทลงไปเลย วันนี้เราใช้เป็น glitter นะคะ ออกสีม่วงๆนิดนึง แล้วก็ใช้ไม้ไอศครีมเหมือนเดิมนะคะ คนให้เข้ากันเลย คนให้เข้ากันเลยนะคะ ต่อมาก็เทลงพิมพ์เลย เราเริ่มจากตัว M นะคะ มดจิ๋ว เราวางตัวอักษรด้านในไว้ด้วยนะ มดจิ๋ว แต่ไม่รู้ว่าออกมาจะกลับหัวกลับด้านหรือเปล่า งงเหมือนกัน โอเค วางตามนี้ไปก่อน ใช้ไฟนะคะ ลนเพื่อไม่ให้เกิดฟองเนาะ ก็จะประมาณนี้ทิ้งไว้นะคะ ทิ้งไว้ก่อน1คืน ประมาณ 24 ชั่วโมง ตามมาต่อที่ตัว A เดี๋ยวทำให้น้องแอมนะคะ มีแอมหัวใจ JB นะคะ น้องแอมเขาชอบ JB ก็จะทำ JB ให้น้องแอมนะคะ เทค่ะ ทำเหมือนเดิมเลยทุกคน เราอยากใส่ตัวไหนเราก็เทลงไปเลยนะคะ ออกมาก็จะหน้าตาประมาณนี้ค่ะ เรซินที่เสร็จแล้วจะประมาณนี้ ก็ได้เท่านี้ค่ะทุกคน เราอยากใส่สีอะไรก็ใส่ได้เลย อันนี้ของน้องแอมเนาะ กลับด้านนิดนึง อันนี้ตัว B ให้บานาน่านะคะ ตัว F อันนี้ทำเผื่อไว้ ทำเผื่อไว้ ทั้งหมดก็ประมาณนี้ละค่ะ ทำเรซิน เดี๋ยวไปทำเป็นพวงกุญแจต่อ โอเค